นี่เป็นภาพกองกฐินที่มีผ้ากฐินและเครื่องบริวารจัดเป็นกองกฐินจำนวนมากที่ทางเจ้าภาพนำมาจัดเพื่อที่จะเตรียมทอดถวายพร้อมกันจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม วัดโดยจัดพิธีขึ้นณวัดมหาชัยพระอารามหลวงตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามโดยทางคณะเจ้าภาพแต่ละวัดได้นำกองกฐินมาจัดวางเรียงรายจนเต็มพื้นที่ศาลาปฏิบัติธรรมล้นออกมาด้านนอกศาลาซึ่งทางวัดมหาชัยพระอารามหลวงได้จัดพื้นที่เตรียมไว้ให้นอกจากนี้ยังมีกองกฐินของคณะเจ้าภาพอีกหลายกองที่จัดตั้งกองกฐินในพื้นที่โดยรอบของพระอุโบสถวัดมหาชัยพระอารามหลวงทำให้การจัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีนี้ที่วัดมหาชัยพระอารามหลวงที่จัดพร้อมกันณจุดเดียวรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม วัดจากทั่วประเทศต่างก็เต็มไปด้วยพุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใสศรัทธามาร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้กันเป็นจำนวนมากซึ่งการจัดพิธีทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้ได้จัดให้มีขึ้นก็จะมีการประกอบพิธีแห่องค์กฐินประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาและถวายผ้ากฐินและเครื่องบริวารแด่พระสงฆ์พร้อมกันทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม วัดโดยมีตัวแทนพระภิกษุสงฆ์จากทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม วัดจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยต่างก็ทำพิธีรับผ้ากฐินพร้อมๆกันสำหรับการจัดประเพณีทอดกฐินในแต่ละปีกำหนดให้มีการจัดทอดกฐินขึ้นภายในหนึ่งเดือนหลังประเพณีออกพรรษาโดยวัดที่จะสามารถรับกฐินได้ต้องมีพระภิกษุจำพรรษาโดยไม่ขาดพรรษาเลยไม่ต่ำกว่าห้ารูปและแต่ละวัดนั้นสามารถรับกฐินได้ปีละหนึ่งครั้งการทอดกฐินเป็นกาลทานตามพระวินัยกำหนดการไว้ก็คือตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสใกล้จะทอดกฐินก็ให้ทอดได้ในระหว่างระยะเวลานี้โดยการที่ได้มีโอกาสทำบุญทอดกฐินเชื่อกันว่าเป็นกุศลผลบุญที่ใหญ่หลวงได้ชื่อว่าเป็นผู้สืบอายุพระพุทธศาสนาเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ซึ่งจะเป็นสิริมงคลแก่ผู้ได้ร่วมทำบุญให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปครับ
ประสบแต่ความสุข สิ่งหนึ่ง ประสงค์สิ่งใด ซึ่งเป็นไปในพลันสำเร็จ พลันสำเร็จพลันสำเร็จการทุกท่านทุกคนเทอญ